โอ้พี่น้อง สวัสดีทุกคนด้วยนะคะพี่น้องสกลนครมาฮอดก็พากันแย่งกันปูสาดค่ะพี่น้อง บรรยากาศสกลนคร พากันปูสาดแข่งกันแล้ว อะ เวทีบ่ทันได้เฮ็ดหยังอยู่ อย่าด่ากันเด้อ บ่มันมานำกันหั้นแหม แต่อันน่ะแย่งกันปูสาดหั้นแหม ฮะ เออ เวทีก็บ่ทันได้ตั้งอยู่ แย่งกันปูสาดแล้วพู้นล่ะรถกำลังไหลมาย่างมาพู้นล่ะแล่นมาแล้วพู้นล่ะ เดี๋ยวถ่ายคลิปก่อน เขาเมาเด้สิแม่ มาบอกมันซื้อถ่านมาย่างนั่นย่างนี่แหม
เอาไปเปิดน้ำสิ
ได้ ปูกับปูแต่จุ่มเดียวกับว่ายายปู แล้วก็กันซีนกัน เอาสู้ๆเด้อแม่ เป็นกำลังใจให้ ลมแฮง มื้อนี้เดินกว้างขวางค่ะพี่น้อง ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะพี่น้อง ตอนนี้เราอยู่ที่สกลนคร คนกำลังหลั่งมาปูสาดพี่น้อง เวทีกับหัวแต่สิมาตั้ง อิหยังเกาะ หากินตลาดก่อน เหตุเกิดไม่คาดคิด คนปูสาดแหมแย่งกันปู เออ อันนี้กินตลาค่ะ อ๋อย มันเป็นเมมเก่าหรือเปล่า
บ่ทันได้เฮ็ดบ่ทันได้แล้วอยู่
เมมเก่าหรือเมมใหม่ เมมเก่าหรือเปล่าแล้วเขารื้อออกแหม
เหยียบมันธรรมชาติมัน ดันดัน ได้บ่
ดันแฮง
จับยังไง
จับปุ่มแหม กดปุ่มเข้าไปแล้วก็ดันขึ้น เออ คืออันนั้นคือดันพีไอเจ้าน่ะ แล้วนี่คนแย่งกันปูสาดแหม อันนี้จริงคือเห็นเฮวเนี่ย แฮงผู้ชายกับแฮงแม่หญิงเนาะ มันต่างกัน
เดี๋ยว เป็นผู้ใดนี่
เฮียนี่ อะ เอา มาหากับปูสาดพี่น้อง เวทีก็บ่ทันได้ตั้งอยู่ สู้ๆ เด้อแม่ เป็นกำลังใจให้
ที่บอดได้อีกแล้วที่บอดเป็นยืมของก่อน แกมึงเอานี่ไปซักผ้าซักแพร ของกูเสียมึงก็ระวังเด้อ นี่เอาของกูจังเสียอยู่นี่ มันจังซี่ล่ะ
สาดเมื่อกี้ผืนพากันวุ่นวายอยู่ สาด เฮ้ยลมแหม นี่แหละครับพี่น้อง ฮะ เป็นหยัง นี่แหละครับพี่น้องบรรยากาศหลังจากเวทีมาถึง เดี๋ยวของหนูจะเอาขึ้นเองดอก เอาลงเองดอก นี่จากเวทีมาถึงพี่น้องก็สิประมาณนี้นะคะ ป๊าด เนี่ยเจ้าเบิ่งแม่ใหญ่นี่อะ ผ้าปูใหญ่นี่แหมสีขาวนี่แหม เบิ่งผ้าปูใหญ่สีขาว อันนี้ขึงออกเด้นี่ สะออนให้ รถบัสมาถึงแล้วอีกคันหนึ่ง เดี๋ยวกำลังครบ8 นาที
เป็นหยังคือต้องถ่าย8 นาที
มันต้องให้ถ่ายครบ8 นาทีอ่ะ แป๊บหนึ่ง นี่ค่ะพี่น้องบรรยากาศหลังเวทีพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยด้วยจ้า แล้วเราไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตบ่อยๆค่ะพี่น้อง บรรยากาศเวลาไปถึงค่ะพี่น้อง ไปแล้วบ๊ายบาย
กลางเลย